สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งนะครับที่บ้านแดดดีอ่างทอง วันนี้เราจะมาพูดถึงแคลมป์มัลติมิเตอร์นะครับ ที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ เป็นอุปกรณ์วัดนะครับ ที่เรานะครับเป็นช่างไฟเนี่ยต้องใช้กัน เดี๋ยวเรามารู้จักวิธีการใช้งาน ตัวแคลมป์มัลติมิเตอร์กันครับ เดี๋ยวเรามารู้จักตัวแคลมป์มัลติมิเตอร์กันครับ แล้วก็ปุ่มที่ใช้กับ งานของเรานะครับที่จำเป็นจำเป็นนะครับ มีอ่ะมาดูฮะตัวเลื่อนแรกนะครับเป็น off ตัวนี้จำเป็นครับต้องปิดนะครับ ตัวที่สองนะครับวัดโวลต์นะครับ ดี ซี เอ ซี นะครับหรือแรงดันนั่นเอง ปุ่มที่สามนะครับวัดค่า ความต้านทานนะครับ แล้วก็ ตัวที่สี่นะครับตัวนี้เป็นวัดค่าความต่อเนื่องนะครับของสายไฟหรือวัดค่าไดโอดนะครับ ตัวต่อไปครับเป็นวัดเฮิร์ตนะครับ แล้วก็ ตัวต่อไปก็เป็นวัดกระแสหรือแอมป์นะครับ อันนี้ สี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้วัดได้ทั้ง ดี ซี และ เอ ซี นะครับ แล้วก็ สี่ร้อย แอมป์ทั้ง ดี ซี และ เอ ซี ครับ แล้วก็ปุ่มที่เราจะใช้บ่อยอีกสองปุ่มนะครับ ก็คืออ่าปุ่ม select นะครับ แล้วก็ปุ่ม hold นะครับ ปุ่ม hold เนี่ยก็จะมีประโยชน์เดี๋ยวเราจะไปใช้ตอนวัดกระแสหรือพื้นที่แคบๆที่เราไม่สามารถเข้าไปมองได้ เราก็สามารถกดปุ่มนี้ แล้วก็จะได้ค่า นั้นออกมาแล้วมาดูข้างนอกได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานในแต่ละฟังก์ชันกันครับ เรามาเริ่มใช้งานกันนะครับ การใช้งานแคลมป์มิเตอร์นะฮะ เราจะมาดูในตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มบิดตรงนี้นะ ใน port ที่จะต้องใช้ฟังก์ชันที่จะต้องใช้เกี่ยวกับสายนะครับ ก็จะมีวัดโวลต์นะฮะ วัดค่าโอห์ม วัดไดโอด หรือวัดค่าความต่อเนื่องของสายไฟ ทั้งสามปุ่มนี้นะครับ จะต้องใช้ สายในการวัดนะครับ ในการต่อสายวัดเนี่ยนะครับ มันจะมี port common เห็นไหมครับ อ่า เราต้องเอาสีดำใส่นะครับ เสียบเข้าไป เรียบร้อย และอีก port ที่เหลือนะครับ สีแดงใส่เข้าไปครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราจะมาวัดโวลต์กัน ในส่วนของการวัดโวลต์นะฮะ ปรับไปที่โวลต์หรือแรงดัน เราจะเห็นตัวเลขขึ้นมา ถ้าเราวัด ดี ซี นะครับ มันจะมีคำว่า ดี ซี ขึ้นมา เห็นไหมครับ อ่ะ ถ้าเป็น ดี ซี ก็คือวัดกระแสตรง ไปวัดแบตเตอรี่ อ่ะ มาวัดกันดู ขั้วแบตเตอรี่นะครับ จะมีแดงเป็นบวกนะครับ ดำเป็นลบ เราก็จิ้มไปที่ขั้วนะครับ อ่า เราก็จะวัดได้ สิบสามจุดห้า โวลต์ ดี ซี เห็นไหมฮะ อันนี้คือการวัดค่า แต่ถ้าเราวัดผิดด้าน นะครับ มันก็จะขึ้นค่าติดลบมา เห็นไหมฮะ ติดลบมา ก็ต้องมาดูว่าเรา วัดผิดหรือเปล่า หรือว่าสายไฟที่ต่อมาเนี่ยมีการสลับกันหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับ ของการวัดโวลต์ในส่วนของ ดี ซี มาต่อกันด้วยวัดโวลต์ เอ ซี กันเลยครับก็กดไปที่อ่า select นี่นะครับปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็น เอ ซี เห็นไหมครับ อ่ะตอนนี้เราก็จะมาวัดโวลต์อ่ะมาที่ปลั๊กไฟเลย มาที่ปลั๊กไฟเลยนะครับตอนนี้เราจะวัดโวลต์ เอ ซี กัน เอ ซี ไม่มีขั้วนะครับก็จิ้มเข้าไปเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ สองร้อยยี่สิบสามโวลต์นะครับโวลต์ เอ ซี มาสองร้อยยี่สิบสามโวลต์นะครับสลับได้ครับ สลับได้ นะครับจิ้มให้แน่นนะครับไม่แน่นไม่ติดอ่า นะครับเห็นไหมครับ นี่คือโวลต์ เอ ซี นะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นการวัดโวลต์ เอ ซี และก็ ดี ซี ครับในการใช้อุปกรณ์แคลมป์มัลติมิเตอร์ ในฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือวัดค่าโอห์มครับนะฮะเราก็จะปรับ ตัวเลื่อนมาที่วัดค่าโอห์มนะครับมาดูครับ ในการวัดค่าโอห์มเนี่ยเราก็จะใช้ตัวสายวัดมาวัดนะครับก็จับจี้ไป ที่ปลายสายอย่างนี้นะครับ ตัวเลขก็จะขึ้นมาเห็นไหมฮะ ตัวเลขก็จะขึ้นมา หนึ่งจุดแปด นะ หนึ่งจุดแปด นะฮะค่าความต้านทานของคู่นี้ นะฮะและลองวัดคู่อื่นดูบ้างเป็นยังไง มันเท่ากันไหม สามจุดเจ็ด สามจุดหก อ่าลงมา สามจุดสาม นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่ง หนึ่งจุดหก อย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือการวัดค่า ความต้านทานนะครับ เห็นไหมครับ นะก็ในโหมดนี้ฟังก์ชันนี้ก็คือการวัดค่า ความต้านทานนะครับ ต่อไปครับ ในส่วนของวัดค่า ความต่อเนื่องของสายไฟก็จะปรับตัว เลื่อนไปที่วัดค่าความต่อเนื่องของสายไฟ นะครับแล้วก็ลองมาดูนะครับว่า เมื่อแตะแล้วมีเสียงดังไหม ต้องมีเสียงดังอย่างนี้นะครับมาฟังใกล้ๆครับ มันจะมีสัญลักษณ์เห็นไหมฮะ เป็นเป็นรูปเสียงเห็นไหมฮะ เวลาเราแตะ ได้ยินไหมครับอ่า อ่านี่คือค่าความต่อเนื่องครับ อ่าต้องมีเสียงนี้นะแต่นี้เราจะเช็คว่าสายไฟนั้นน่ะ ขาดหรือไม่ขาดนะครับก็มาดู นี่ จะเห็นนะว่าสายไฟเส้นนี้ไม่ขาดนะครับ จะได้ยินเสียงนะฮะเป็นการ วัดค่าความต่อเนื่องของสายไฟ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ใช้วัดได้ก็คือวัด ตัวไดโอดนะครับก็จะวัดปลายสองข้าง แล้วมันก็จะอ่านค่าออกมาในที่นี้ผมไม่ได้มีตัวไดโอดมาให้วัดนะฮะก็สามารถที่จะไปวัดกันเองได้นะครับ เดี๋ยวเรามาใช้ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเป็นฟังก์ชันวัดเฮิร์ตนะครับแล้วก็ปรับไปที่วัดเฮิร์ตนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าค่าที่ได้จะเป็นยังไงนะครับก็จิ้มเข้าไปอย่างนี้ครับ อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์สี่สิบเก้า ห้าสิบเห็นไหมฮะโอเคนะก็วัดเฮิร์ตได้นะครับอืมสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลง ก็จะเห็นได้ว่าประโยชน์ของการใช้งานอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันด้วยฟังก์ชันต่อไปครับ ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเป็นฟังก์ชันวัดกระแสนะครับหรือแอมป์นั่นเองเรามาดูนะครับเราสามารถวัด ดี ซี ก็ได้ เอ ซี ก็ได้ตอนนี้เราจะวัด ดี ซี ก่อนปรับมาที่สี่สิบแอมป์นะครับเนื่องจากโหลดที่เห็นอยู่เนี่ยกินกระแสไม่เกินสี่สิบแอมป์นะครับแล้วก็ปรับตรงนี้เป็น ดี ซี นะฮะแล้วก็คลิกเข้าไป จะเห็นว่า วิ่งอยู่ที่สามแอมป์กว่าๆถ้าเราจะล็อกค่าเราก็กดสีเหลืองนี้แล้วก็ดึงออกมา ก็จะล็อกไว้แล้วก็สามารถเอาออกมาอ่านได้อันนี้ในส่วนของการวัดกระแส ดี ซี เรียบร้อย ในการวัดกระแสนะครับ เอ ซี นะครับเราก็จะกดปุ่มนี้นะครับให้เลือกเป็น เอ ซี จะเห็นว่า เอ ซี ติดขึ้นมาแล้วนะครับเราก็เอาตัวคลิปเนี่ยนะฮะคลิปแอมเนี่ยไปคล้อง นะครับก็จะเห็นกระแส นะครับของ เอ ซี ขึ้นมาแล้วเราก็ล็อกค่าได้ นะครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้เป็นการวัดกระแส เอ ซี นะครับ สำหรับเทปนี้นะครับก็เป็นการใช้งานแคลมป์มัลติมิเตอร์หรือคีบแอมป์นั่นเองนะครับ ตัวที่เรามาเป็นตัวอย่างในนี้นะครับก็เป็น Unity นะครับ ยู ที สองศูนย์สาม รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ช่างๆหลายๆคนใช้กันนะครับก็ โอเคเลยนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆช่างได้ชมนะครับฝากช่องรายการแดดดีและแดดดีช็อปนะครับช่อง YouTube นะครับ ในเทปหน้านะครับเราจะไปพูดถึงการใช้งานนะครับ แผงโซลาร์เซลล์กับอุปกรณ์ต่างๆนะครับว่าสามารถเอาไปลด ค่าไฟได้อย่างไรไปทดแทนพลังงานไฟฟ้าได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับในเทปต่อๆไป สำหรับวันนี้นะครับผมอาจารย์เก่งนะครับ ก็คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ